แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คลิปนี้มาเช็คคุณสมบัติแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ อัปเดตความคืบหน้าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สำหรับเฟสที่สอง รัฐจ่ายเงินหมื่นรอบที่สองนะคะ หลังจากจ่ายเงินให้กับกลุ่มแรกกลุ่มเปราะบาง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการไปแล้ว และเตรียมการอยู่ระหว่างการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในรอบที่สอง เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เราจะมาดูคุณสมบัติของกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สอง ใครที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้เฟสที่สอง เงินสด หนึ่งหมื่น บาท จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้มีสิทธิ์เป็นผู้สูงอายุ สามถึงสี่ ล้านคน โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารก้อนเดียว เงินสดนะคะ หนึ่งหมื่น บาท ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้น แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผู้สูงอายุช่วงก่อนวันตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างนี้นะคะ เป็นผู้ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ตามเกณฑ์และคุณสมบัติที่กำหนด ประกาศแจ้งสิทธิ์ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มาตรวจสอบคุณสมบัติแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ใครที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ หนึ่ง ประชาชนที่มีชื่อและที่อยู่ในทะเบียนบ้าน สอง สัญชาติไทย สาม มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ปิดรับลงทะเบียนก็คือ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า ไม่เป็นผู้มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ ธนาคารของรัฐรวมกันเกิน ห้าแสน บาท ตรวจสอบข้อมูลเงินฝาก หก ประเภทนะคะ เริ่มกันที่เงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำ บัตรเงินฝาก ใบรับเงินฝาก ผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใด ที่มีลักษณะเดียวกับข้อข้างต้น เงินฝากดังกล่าวให้หมายความถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปสกุลเงินบาทเท่านั้นนะคะ และไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วม และเป็นเงินฝากณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ เจ็ด ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการ โครงการอื่นๆของรัฐนะคะ แปด ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการ โครงการอื่นๆของรัฐนะคะโดยการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เฟส สาม กลุ่มคนทั่วไป ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด และสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เฟสที่ สาม สำหรับกลุ่มคนทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยรัฐบาลอยู่ระหว่างเตรียมระบบดิจิทัลวอลเล็ต แจกเงินดิจิทัลกลุ่มทั่วไป คาดว่าจะเป็นช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องเป็นคนลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเท่านั้น ต้องผ่านการตรวจสอบสิทธิ์และคุณสมบัติ รอรัฐประกาศแจ้งผลว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะ ส่วนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนและยังไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐ สามารถลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านธนาคารของรัฐ ซึ่งรัฐอยู่ระหว่างเตรียมเปิดลงทะเบียนกลุ่มคนไม่มีสมาร์ทโฟนในเร็วๆนี้ เช็คคุณสมบัติแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มผู้สูงอายุ อัปเดตสิทธิ์ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด